NVIDIA AMD และหุ้นชิปต่างๆ กำลังเผชิญกับกฎใหม่ เอ ไอ ที่จะเปลี่ยนแปลงชิปไปตลอดกาล หลังจากทรัมป์ประกาศยกเลิกกฎ เอ ไอ Diffusion Rule หุ้นต่างๆ จะเป็นยังไง และถ้าให้เลือกระหว่าง NVIDIA กับ AMD เราควรที่จะช้อนซื้อตัวไหน วันนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงหุ้นชิปนะคะ อย่าง NVIDIA ที่กำลังเผชิญกับกฎใหม่นะคะ ซึ่งจะส่งผลต่อหุ้นยังไงบ้างวันนี้มีคำตอบค่ะ ถ้าพร้อมที่จะไปดูเนื้อหาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ออมแล้วก็อาจารย์ทุกท่านด้วยนะคะ ไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ ซึ่งสำหรับหุ้นชิปยักษ์ใหญ่นะคะ อย่าง NVIDIA AMD นะคะ หรือแม้แต่ ซี อาร์ เอส พี เนี่ยก็ได้ถูกช้อนซื้อโดยคุณเคที่วูดนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยได้มีการซื้อ สาม ตัวเพิ่มไปในวันที่ แปด พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งคุณเคที่วูดนะคะ เขาก็เป็นรายใหญ่เนาะ เป็นเจ้าของกองทุน เอ อาร์ เค นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เธอได้มองว่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีกำลังมา ถึงแม้ราคาจะลงแรงนะคะ แต่ว่าพื้นฐานเนี่ยยังดีอยู่ซึ่งเดี๋ยวเรานะคะจะไปดูกราฟกันเลยนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือตัว NVIDIA ค่ะ ซึ่งถ้าเรามาดูจากกราฟของ NVIDIA ตอนนี้นะคะ ถ้าเราไปดูกันที่ Time Frame Week ก่อนนะคะ Time Frame ใหญ่ก่อนนะคะ หลังจากที่ราคามีการย่อตัวลงมาหลายสัปดาห์นะคะ NVIDIA เนี่ยตอนนี้ก็ได้มีการ rebound ขึ้นนะคะ เห็นไหมว่าราคาเนี่ยลงมาแตะที่เส้น Homily Rainbow สีน้ำเงินนะคะ ก็คือเป็นเส้นแนวโน้มในระยะกลาง พอแตะแล้วนะคะ มีแรงซื้อกลับเข้าไปจำนวนมากมากนะคะ เกิดแท่งเขียวใหญ่แบบนี้ และหลังจากนั้นก็เกิดการ rebound อย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งตอนนี้น่ะเลขของ pattern สี่เก้าขาขึ้นนะคะ เป็นเลขสามแล้ว ประกอบกับว่าเงินทุนนะคะ จากไหลออกมาอย่างยาวนานหลายสัปดาห์เนี่ย ตอนนี้นะคะ สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ได้เปลี่ยนเป็นไหลเข้าแล้ว นี่คือโอกาสของ NVIDIA ค่ะซึ่งถ้าเราไปดูจุดซื้อขายใน Time Frame Day กันบ้างนะคะ ถ้าเราลองย่อดู ทุกคนลองดูว่า pattern นี้นะคะ pattern Technical นี้เนี่ย มีความคุ้นตาอยู่บ้างไหม มันคือ pattern อะไรนะคะ pattern นี้นะคะ เคยมีสอนไว้แล้วนะคะใน วี ไอ พี Membership ซึ่ง pattern นี้นะคะ ก็คือจะเป็น pattern ของ Invert Head and Shoulder นะคะ ทุกคนลองดูตามนะคะ นี่ราคานะคะ ได้ทำเป็นเหมือนตัว W แบบนี้นะคะ ก็คือนะคะ เขาได้มีไหล่ทั้งสองข้างที่ไม่ได้สมมาตรกันนะคะ แล้วก็จะมีหัวกับหัวอยู่ที่ตรงนี้นะคะ นี่คือ pattern ของ Invert Head and Shoulder ค่ะ และหลังจากที่เกิด pattern นี้แล้วนะคะ เราก็ต้องมาติดตามเลยนะคะ ติดตามให้ดีเลยว่าตอนนี้เนี่ยเงินทุนก็ไหลเข้าอยู่นะคะ คนติดดอยสีเขียวๆนะคะ เริ่มลดน้อยลง และที่สำคัญใกล้ๆนี้นะคะ เขาก็มีแนวต้านอยู่ที่บริเวณหนึ่งสองสามจุดหนึ่งนะคะ หรือว่าถ้าเราลองไปดูกันที่ ซี ดี ก็ได้ค่ะ ซี ดี ตรงนี้นะคะ ถ้าเราเห็นเนี่ยก็คือแนวต้านเขานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดจุดแปดเจ็ด นะคะ อันนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างสำคัญด้วย ถ้าเผื่อว่า มีแรงเข้ามานะคะ คือมีพลังงานในระยะสั้นไม่ว่าจะเป็นรายใหญ่เข้าซื้อหรือว่าพลังงานเงินไหลเข้านะคะ ตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะทะลุแนวต้านได้นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ยังเป็นเงินทุนไหลเข้าอยู่ แล้วก็มาลุ้นกันนะคะ ว่าเขาจะยืนแนวต้านจุดนี้ไปได้หรือเปล่า ถ้ายืนแนวต้านจุดนี้ไปได้นะคะ โอกาสจะกลับตัวเป็นขาขึ้นเลยเนี่ยก็มีโอกาสสูงค่ะ แต่ว่าถ้าผ่านตรงนี้ไปไม่ได้เนี่ยอาจมองว่าอาจจะยังออกข้ามไปก่อน และรอให้เงินทุนไหลเข้ามาอีกรอบนึงถึงจะมีแรงนะคะ ตรงนี้ก็ลองติดตามกันไปได้สำหรับ NVIDIA ค่ะ และตัวต่อไปนะคะที่คุณ เคที่ วูด เนี่ยได้ซื้อเหมือนกันก็คือตัว เอ เอ็ม ดี ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่า เอ เอ็ม ดี เนี่ยก็เป็นหุ้นชิปที่มาเป็นอันดับสองรองจาก NVIDIA เหมือนกันนะคะอ่าถ้าเราลองมาดูนะคะของตัว เอ เอ็ม ดี กันบ้างสำหรับกราฟของ เอ เอ็ม ดี นะคะ Time Frame Week ตอนนี้เนี่ยก็ยังถือว่ายังเป็นริบบิ้นสีฟ้าอ้วนๆอยู่นะคะ ก็คือเป็นพลังงานขาลงอยู่แต่ว่าล่าสุดนะคะได้มีการ rebound ขึ้นมาเหมือนกันนะคะ เป็นเลขสองขาขึ้นรวมกับว่ามีเงินทุนไหลเข้า แต่ว่าเงินทุนตรงนี้นะคะไหลเข้าเนี่ยยังไม่ได้อยู่เหนือเส้นสีเหลืองแปลว่ายังอยู่ในโซนอ่อนแออยู่ ให้เราติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ ส่วน Time Frame Day นะคะตัว เอ เอ็ม ดี นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็มองว่าริบบิ้นนะคะจากริบบิ้นสีฟ้าขาลงเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดงขาขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีพลังงานมากเท่าไหร่นะคะ ก็คือราคานะคะจะติดแนวต้านอยู่นี่แหละอยู่ตอนนี้ราคานะคะอยู่ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดเจ็ด นะคะ แนวต้านถัดไปนะคะก็จะอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งสี่จุดห้าสาม ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มองว่าคนติดดอยเนี่ยก็ยังมีอยู่พอสมควรแต่ว่าลดน้อยลงนะคะ แล้วก็เงินทุนเนี่ยเริ่มไหลเข้านะคะ ตรงนี้ก็รอติดตามดูได้ว่าราคาเขาจะผ่านบริเวณโซนนี้ไปได้ไหม และจะไปชนกับแนวต้านด้านบนได้หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ลองติดตามดูสำหรับ เอ เอ็ม ดี ค่ะ เราได้ดูกราฟกันไปแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะไปดูในเชิงของพื้นฐานกันบ้างค่ะสำหรับ NVIDIA ก่อนนะคะ NVIDIA เนี่ยราคาเนี่ยมีการย่อลึกลงมากจริงๆนะคะ แต่ว่าพื้นฐานเขายังดีนะคะ เขายังสามารถโตได้อย่างต่อเนื่องอยู่ เพราะว่าถ้าเราดูจากข้อมูลนะคะ ถึงแม้ว่าราคาเนี่ยลดลงจากจุดสูงสุดที่ผ่านมานะคะ คือลดลงมาถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือลดลงมาค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่า NVIDIA เนี่ยยังถือว่าเป็นผู้นำตลาด เอ ไอ อยู่ ยังให้อันดับหนึ่งอยู่นะคะ ของหุ้นชิปหุ้น เอ ไอ เนี่ย NVIDIA ยังมาอันดับหนึ่งนะคะ และยังครองส่วนแบ่งตลาดมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ส่วนการเติบโตเนี่ยก็ยังเติบโตแข็งแรง เพราะว่ารายได้คาดการณ์ คิว หนึ่ง นะคะ โตมาบวก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นมูลค่าอยู่ที่ สี่สิบสามพันล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ และ อี พี เอส เนี่ยโตมาบวก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐค่ะ และเราสามารถติดตามไตรมาสที่จะออกภายในเดือนนี้ได้ในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ตรงไตรมาสออกตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องติดตามข่าวอีกจุดหนึ่งด้วยค่ะ ในส่วนของ เอ เอ็ม ดี กันบ้างนะคะ ผลประกอบการของ เอ เอ็ม ดี เนี่ยยังถือว่าแข็งแรงอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าการเติบโตของรายได้เนี่ยไตรมาสที่หนึ่งนะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นมา สามสิบ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การเติบโตของ อี พี เอส เนี่ยก็กำไรต่อหุ้นเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน เอ เอ็ม ดี เนี่ยเขาก็ยังทำผลงานดีนะคะ ดีเกินคาดอย่างต่อเนื่องมาด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ งบไตรมาสของ เอ เอ็ม ดี นะคะ ก็ออกมาแล้วตั้งแต่วันที่ เจ็ด เดือน ห้า ที่ผ่านมาเองค่ะ และถ้าเรามาดูในเรื่องของการเติบโตนะคะ ก็มองว่า NVIDIA เนี่ยยังเติบโตระยะยาวนะคะ และระยะยาวเนี่ยก็ยังแข็งแกร่งอยู่ เพราะว่าความต้องการนะคะ ก็ยังสูง ความต้องการ จี พี ยู สำหรับ เอ ไอ เนี่ยยังสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นทั้ง Microsoft แล้วก็ Meta นะคะ ประกาศงบออกมาก็ดีนะคะ แล้วก็ยังมีความต้องการ เอ ไอ สูงอยู่นะคะ ตรงนี้ก็เลยทำให้ NVIDIA เนี่ยยังมีคนที่ต้องการ จี พี ยู หรือว่า เอ ไอ นะคะ ยังสูงอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ส่วนในเรื่องงบลงทุนนะคะ ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ งบลงทุนเนี่ยจากข้อมูลนะคะ ก็คือจากปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย พันล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็คาดการณ์ว่าจะเป็น หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ภายในปี สองพันยี่สิบแปด ค่ะ และแม้จะมีข้อจำกัดในการส่งออกนะคะ ลูกค้ารายใหญ่ของ NVIDIA เนี่ยก็ยังเดินหน้าต่อนะคะ ยังมีการอุดหนุนกันต่อไปอย่างต่อเนื่องค่ะ และนี่นะคะก็เลยการันตีได้ว่า NVIDIA เนี่ยการเติบโตระยะยาวเนี่ยยังแข็งแรงอยู่ค่ะ ส่วนที่บอกว่าประเด็นหลักของกฎ เอ ไอ จะไม่เหมือนเดิมเนี่ยก็เนื่องจากข่าวนี้เลยนะคะ ทรัมป์เนี่ยได้มีการประกาศยกเลิกกฎ เอ ไอ Diffusion Rule นะคะ เมื่อวันที่ แปด เดือน ห้า ที่ผ่านมานี่เองนะคะ ก็คือการยกเลิกกฎของไบเดนที่จำกัดการส่งออกชิป เอ ไอ ไปยังประเทศที่เสี่ยงนะคะ เหตุผลก็คือทรัมป์เนี่ยมองว่ากฎเดิมเนี่ยขัดขวางต่อนวัตกรรมค่ะ ส่วนแนวทางใหม่ก็คือจะเตรียมออกกฎใหม่ที่เรียบง่ายกว่า เพื่อผลักดันอเมริกาเป็นผู้นำด้าน เอ ไอ ค่ะ ซึ่งกฎใหม่ที่เรียบง่ายกว่าตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นกฎยังไงนะคะ มีเงื่อนไขอะไรบ้างก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ และพอทำนะคะก็ได้มีการประกาศว่าจะมีการออกกฎใหม่ถูกไหมคะ NVIDIA เนี่ยเขาก็รีบสนับสนุนกฎใหม่ทันทีเลยนะคะ เพราะว่าแถลงการของ NVIDIA ก็คือนโยบายใหม่จะสร้างโลกระดับชาติ ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมใหม่ สร้างงานและลดการขาดดุลการค้าค่ะ ซึ่งการแถลงการนี้นะคะ ก็เลยได้มีการตอบรับของตลาดนะคะ ก็คือ NVIDIA เนี่ยบวกมา สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ เอ็ม ดี บวกมา หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และ เอ วี จี โอ บวกมา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ถ้าเรามามองถึงในเรื่องของความเสี่ยงกันบ้างนะคะ ก็ยังมองว่าความเสี่ยงในระยะกลางเนี่ยยังมีอยู่ เมื่อกี้เราพูดว่าระยะยาวยังแข็งแรงถูกไหมคะ แต่ว่าระยะกลางเนี่ยยังมีความเสี่ยงเพราะว่าอะไร เพราะว่าความไม่แน่นอนนะคะ ก็คือยังไม่รู้เลยว่าเขาจะผ่อนคลายหรือว่าจะมีความเข้มงวดมากกว่าเดิมนะคะ ส่วนผลกระทบก็คือยังสร้างความไม่แน่นอนให้กับลูกค้าของหุ้นกลุ่ม เอ ไอ และชิปด้วย และสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของกฎใหม่นี่แหละ รัฐบาลทรัมป์นะคะจะออกกฎใหม่แทนที่ เอ ไอ Diffusion Rule ใช่ไหมคะ แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้เลยว่ากฎใหม่นี้เนี่ยจะออกยังไงมีเงื่อนไขอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยยังมองว่ามันยังอยู่ในเรื่องของความเสี่ยงในจุดนี้อยู่ค่ะ และถ้าจะให้เปรียบเทียบหุ้น NVIDIA กับ เอ เอ็ม ดี นะคะ เขาก็จะมีตารางเปรียบเทียบอยู่ดังนี้เลยค่ะ ถ้าเรามองในปัจจัยของส่วนแบ่งตลาด เอ ไอ กับ จี พี ยู นะคะ มองว่า NVIDIA เนี่ยมีมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะของหุ้นชิป เอ ไอ ส่วน เอ เอ็ม ดี เนี่ยก็ให้รองจาก NVIDIA ก็คือให้เป็นที่สองค่ะ เป็นอันดับสอง ส่วนปัจจัยเรื่องราคาหุ้นนะคะ Year to date ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย NVIDIA นะคะจะอยู่ที่ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน เอ เอ็ม ดี นะคะเท่ากันเลยนะคะอยู่ที่ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน และปัจจัยเรื่องผลประกอบการไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันยี่สิบห้า NVIDIA เนี่ยคาดว่าจะโตบวกไป หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีรายได้นะคะอยู่ที่ สี่สิบสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และ อี พี เอส นะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ดอลลาร์ค่ะ ส่วน เอ เอ็ม ดี นะคะรายได้เนี่ยอยู่ที่บวก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คืออยู่ที่ เจ็ดจุดสี่สาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และ อี พี เอส ต่อหุ้นก็คือ ศูนย์จุดเก้าหก ดอลลาร์ บวกมา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และถ้าเรามาดู valuation นะคะ พี อี ของ NVIDIA นะคะ ประมาณ ยี่สิบ เท่าเลย ก็คือต่ำสุดในรอบปีเลยนะคะ ส่วน เอ เอ็ม ดี เนี่ย พี อี จะประมาณ สิบเจ็ด เท่าค่ะ ส่วนผลกระทบจากจีนนะคะ NVIDIA นะคะ มีค่าชดเชยนะคะ อยู่ที่ ห้าจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐจากการถูกแบนค่ะ ส่วน เอ เอ็ม ดี นะคะ รายได้หายไป หนึ่งจุดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ จากการห้ามส่ง เอ็ม ไอ สามศูนย์แปด ค่ะ และแนวโน้มในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ มองว่า NVIDIA เนี่ยยังเป็นผู้นำ เอ ไอ แต่ว่ายังอยู่ภายใต้แรงกดดันของนโยบายแล้วก็กฎต่างๆ ส่วน เอ เอ็ม ดี เนี่ยคาดว่ารายได้ทั้งปีนะคะ จะโตบวก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นมูลค่า สามสิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ สรุปภาพรวมสำหรับนักลงทุนนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้องจับตากฎใหม่ที่ทรัมป์เนี่ยได้มีการออกมานะคะ ว่าจะมีทิศทางไปในทางไหนนะคะ ตรงนี้จะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ ส่วนถ้าจะให้เลือกระหว่าง NVIDIA กับ เอ เอ็ม ดี นะคะ ตรงนี้ก็มองว่า NVIDIA เนี่ยยังคงน่าสนใจกว่านะคะ ในแง่ของผลกำไรแล้วก็การเติบโต ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ นี่ไม่ได้เป็นการชี้นำการซื้อขายแต่อย่างใดค่ะ และโอกาสในระยะยาวนะคะ ก็คือได้มีกองทุนนะคะ อย่าง Cathie Wood เนี่ยเขาก็ได้มองว่าเป็นจังหวะดีนะคะสำหรับการลงทุนและได้มีการช้อนซื้อหุ้นทั้งสองตัวนี้ไปด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับหุ้นชิป เอ ไอ ในวันนี้ คลิปหน้าออมจะเอาหุ้นอะไรมาพูด ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ออมต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย